ปาด จับกระต่ายไปหมกติเขาหมกคือเขาลาบคืออันกระต่ายคือลาบก็ได้ดิเนาะ
มกใส่มกแต่บ่แม่นบ่มกใส่ปีบ่
<laughs>
มกใส่หยวกซั่นเนาะ
ป้าต้นไม้ด่างเจ้าแม่ยายติ๋วพุ่นอ่ะ
แม่นบ่ มกใส่หยวกบ่แม่ยาย
อันตะกี้ถ้าพ่อมาเอามาหมกมาลาบเอียงนี่ล่ะก็จื้อบ่ได้
โอ้ยแต่ตามบ้านเฮากับกระต่ายก็เอามาลาบ
แต่แต่เราไปหาเป็นนายพรานพุ่นนี่
ลาบกระต่ายกับหมกกระต่ายล่ะยายย้วนบ้านเฮาตะกี้ตามป่าตาม
ฮะ ออกมาแม่ล่ะออกมาแม่เขาสิหมกแล้วนั่นออกมาเร็ว
กระต่ายหมก้
เอ ยต้นไม้ด่างยายติ๋วบ่ขายหลายดอกเอาจักสองลังก็พอแล้วดิ
เออด่างหลาย
นี่แม่ยายติ๋วเนาะ
ดอกไม้ดอกเตาคุณยายย้วนดอกไม้
เอามันบ่น่าจะด่างเด้นี่
ฮะ
ต้นอันนี้บ่น่าด่างเด้นี่
โอ้ยด่างเครื่องด่างเครื่องบ่ด่างจะเห็นบ่
ปกติมันก็เขียวบ่แม่นตินี่
เออมันก็ด่างเขาก็
โอ้ยมาเด้อพี่น้องผู้ใดสิเอาอัน
มันก็สิได้เงินได้ทองก็สิด่างไปละ
ผู้ใดสิเอาต้นไม้ด่างนี่แน่มึงแน่ผู้ใด
เออ ต้นไม้ด่างปูนหลายกระดอก
เนาะกระแสอิหยังก็
อีหลา หลายหลายหลายเอ้ยยาวขายให้เด้
กระแสอิหยังก็กระแสโพดพุ่นน่ะมาได้ต้นไม้ด่างพุ่นน่ะ
ยาวขายให้เด้ต้นไม้ไม้ด่าง
บ่ต้นละล้านดอกต้นละสองลังก็บ่
ต้นละล้านก็พอละละ
ต้นละลังบ่
หลายไปเรื่องก็รักเนาะ
ต้นละลังสิอิ่มอยู่บ่ ออกมาแม่ล่ะออกมาแม่ ตายน้อยน่ะแม่ มาเร็วๆ ออกมาพี่ มา มามามาพี่น้องมาจับกระต่ายสักกันพุ่นน่ะ มาน่ะงอมงอมอยู่น่ะ โอ้มันอยู่ดีเนาะ
มันก็ยงอยู่แล้ว กินใบไม้เขาดูกินต้นบักฮุ่งเขาไปหลายต้น
ฮะ
ต้นบักฮุ่งเขาปลูกไว้หน้าบ้านกินเบิด
โอ้นี่แนวมันห้อยมันกัดอยู่นั่น
เออแม่น
อยู่กระถางอันเดียอันนึงน่ะ
เออกระถางต้นอัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพุ่น
ต้นอัน
มาเร็วๆมาทางนี้
สับปะรดสีข่อยอ่อนๆไปกัดกินเบิด
โอ้มันอยู่จั่งซี้มันก็แห้งแข็งแรงเนาะปล่อยออกมาทั่วทิพย์เนาะ แต่ว่าระวังอย่าให้มันอันไปออกไปซื่อน่ะก็พอ แม่เพิ่นก็สิไป birthday to you อยู่พุ่นล่ะติ เอาเป็นหยังคือได้ตัดต้นอันนี้ออกล่ะยายติ๋ว
ต้นไหน
ต้นดอกไม้ข่อยมาต่อยอยู่หั่นบ่เซา
ดอกไม้มองใด
เด้ดอกจำปาอันปีน่ะ
ดอกไหนวะ
ต้นดอกจำปีแหมไปตัดให้หยังดอก
โอ้ให้มันเตี้ยจ้ะให้มันสูงแท้ ตัดตัวน้องให้มันเตี้ย
ปีหน้าบ่เป็นดอกเด้อน่ะ
เป็นอยู่บ่
บ่แล้วคันตัด
บ่แม่นหนามันเนาะ
ตัดยอดมันหล่อนบ่ไป
เป็นน้ำหนามันบ่แม่นติย้อน
ปีหน้า อิหยังตาเหมยห้องให้หยัง
แค่ไปม้วนผมเจ้าขึ้นแหม่ผมเจ งามดีก็ดอย
ข่อยก็ค่าเฮ็ดอันนั้นเจ้าเด้ ตะเมย เจ๊ติ๋วตะเมยห้องให้ยังไปเบิ่งแล้วแต่ คือห้องโอ้ยแบบนึง
ไป
ตะเมยน่ะ
โอ้ยห้องซื้อละมั้งบ่แม่นเราหลับเราเพ้อบ่
บ่
หรือมันหลับแล้วตกเก้าอี้
โอ้บอกเลขมาข่อยนี่เด้อ
เสียงเราอยู่บอกข่อยคือบ่ได้
เออก็ได้ยินเสียงเราอยู่โอ้ยว่าซั่น
ห้องซื้อละมั้ง
ไปซองมึงเราเถอะนะ คนอยู่ดีๆมันสิห้องอยู่บ่
เราไปเป็นหยังเราคือห้องหิวหยัง
หิวเบียร์
หิวหยัง
เอาลีโอหรือสิง โอ้กินข้าววะเด้
อืม
ได้ยินเสียงพูดโต๊ะอยู่
ก็กินเนื้อเลยล่ะ กินแล้ว เคยกินข้าวแรงมา
กระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อยติ มาแม่พี่น้องมาจับกระต่ายซอยกัน เบิ่งดูพุ่นน่ะเทิงต้นไม้ด่าง กระต่าย เขาก็สิเฮ็ดหัวแล้วไปบุนี่ ข้อยก็ฮ้อนแดดเข้าไป เจ้าไปน้องประจักษ์บ่ยายติ๋วเดี๋ยวนี้
ไปเขาก็ไปทุกมื้อนะ ไปก็ไปทุกมื้อเนาะ
นกอยู่ในกรงก็มีติ
มีห้องอยู่หั่นตัว
นก นกเขาน่ะ
มีตัง มีตัง
นกเขาบอกให้นกหยัง
โอ้ดอนกไอ้นั่นแก้วอยู่
ใช่เหรอ
นี่ แก้วจ๋า นั่นเด็
โอ้เนี่ย
แก้วจ๋า
โอ้นกเอี้ยน อีอ้วนน่ะ
เออ แก้วจ๋า
อ๋อ
แก้วจ๋า
เด้ไอ้ติ๋วมาขอเลขกันไหม
ก่อเลขน้ำมันแน่
มันก็ห้องได้แต่แก้วจ๋ามันจะบอกเฮาอยู่ติ แก้วจ๋า ว่าพามันเว้าแหม
โอ้ก่อนเลยมีไอ้เบาอะไรด้วย แก้วจ๋า
แก้วเลขออกตัวใด
เออถามบอกได้สองสามตัว
<laughs> มันก็สิว่ามีหน้าขายหน้ามีรถขายรถ
เออ
<laughs> คือหลานยายล้านแล้ว
เลขจะมาตัวใดงวดนี่ยาย
โอ้ยบ่รู้ข่อยบ่ได้เบิ่งในโทรศัพท์มันหลายโพด
เดี๋ยว ตอนนั้นเจ้าก็บอกว่ามาสูงกับว่ามาข่อยซื้อว่าสั่น
เออมันแล้วแต่เด้ติ๋ว
บัดมาว่านเออบัดมางวดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย
ว่ายห้าหนึ่งก็ไปขูดอยู่เสาไฟได้ห้าศูนย์ ยาย <laughs> อยากบอกให้เจ้าข่อยไปหาขูดเดี๋ยวแล้วก็ขูดเสาไฟ ได้ห้าศูนย์ แก้ว คนบ่ค่อยมาเว้ากับมันเลยเว้าบ่เป็นเนาะ
เว้ามันบ่ข้านเว้า เว้ามันแต่เจ้า
บางโตมันเว้าเป็นภาษาคนเฮาน่ะแหม
เจ๊จ๋าเจ๊จ๋า บอกเลขสามตัวเลยล่ะ
แก้วบอกเลขดูแก้ว บอกเลขแน่เร็ว
ลาเอ้ยลาบอกเลข
บอกเลขสิลักปล่อยเลยมื้อนี้ ว่ามันออกเด้อ แก้วแก้ว
มีตัง
แก้ว
มีตัง มีตัง